สวยมากเลย มันทำให้เหมือนแบบเรานั่งกินอาหารแบบใต้แสงเทียน แบบแสงจันทร์ดูสวยหรูมาก สามารถควบคุมทั้งหมดทีเดียวได้ผ่านรีโมทค่ะ ปิดฟึบ พอคุณมีอันนี้วางบนโต๊ะใช่ป่ะจะรู้สึกว่ามันทำให้แบบ feeling บรรยากาศในร้านอาหารของคุณดูแบบดูมีคลาสมากขึ้นเลย สามารถปรับแสงได้ถึง 3 ระดับด้วยกันค่ะ หน้าตาของมันวินเทจมากอาจารย์เชื่อว่าหลายๆคนเห็นคงต้องแบบชอบแน่นอนนะคะ ถ้าได้เป็นของขวัญอาจารย์เชื่อว่าหลายคนต้องถูกใจแน่นอนเลยค่ะ คุณเคยไหมคะ เดินเข้าร้านอาหารแล้วแบบอยากมีดินเนอร์ใต้แสงไฟสวยๆใช่ไหมคะเขาก็จะมีโคมไฟเล็กๆตั้งไว้ที่โต๊ะอาหาร แต่ pain point ของเขาก็คือเขาต้องค่อยๆเปิดไฟทีละโต๊ะ นี่คือหลอดไฟไร้สายดีไซน์หลอดแก้วหรูจากแบรนด์ Humble ค่ะ ชาร์จครั้งเดียวใช้ได้นานถึง 140 ชั่วโมง ดียังไงทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ คือความรู้สึกของแจนแจนรู้สึกว่ามันเป็นหลอดไฟที่สวยมาก ๆ เลยดูวินเทจแต่ฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยเรียกว่าไม่วินเทจเลยนะคะ เพราะว่า Humble เนี่ยถึงเป็นดีไซน์หลอดแบบเก่านะ แต่ข้างในคือ LED อย่างดีเลยค่ะ วิธีเปิดก็ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ มีปุ่มเดียวอยู่ที่ข้างใต้นี้กดปุ๊บเปิดได้เลย สามารถปรับแสงได้ถึง 3 ระดับด้วยกันค่ะ คือแสงเทียน แสง ambient และแสงสว่างที่สุดสำหรับการทำงานค่ะ เดี๋ยวดูนะ อันนี้คืออันดับ 1 แสงเบาๆ สว่างอันดับ 2 และนี่ก็คือสว่างที่สุดเลยค่ะ ซึ่งที่แจนมีอยู่ตอนนี้นะคะ มีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันก็คือ Humble One และ Humble Two ค่ะ ตัว Humble One นะคะ จะเป็นดีไซน์หลอดแก้วโชว์ไฟ LED สวยๆ แบบนี้นะคะ แต่ตัว Humble Two เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เหมือนดัมเบลนิดนึงแต่ว่าสวยนะ พอเป็นหลอดไฟไร้สายแบบนี้นะคะ หลายคนก็อาจจะมีคำถามว่า แล้วมันชาร์จนานไหมชาร์จเต็มแล้วนี่ใช้ได้นานแค่ไหนต้องชาร์จบ่อยหรือเปล่า อย่างที่แจนบอกไปตั้งแต่ต้นค่ะ ชาร์จเต็มใช้ได้ 140 ชั่วโมงนะคะ อันนี้คือคุณต้องชาร์จเต็ม 100% นะคะ แต่ว่าแจนลองชาร์จ 4 ชั่วโมง คุณก็ใช้ได้นานๆแล้วอะถ้า 140 ชั่วโมงคุณคิดดูร้านอาหารคุณเนี่ยใช้งานได้ประมาณ 5 วันเลยนะ แต่นี่คือแบบเต็ม max เลย แต่ว่าถ้าคุณใช้แค่ประมาณแบบ 8 ชั่วโมง คุณอาจจะใช้งานได้มากกว่า 5 วันด้วยซ้ำค่ะ การชาร์จเนี่ยก็คือการชาร์จเสียบสาย USB-C ที่เขาให้มาในกล่อง หรือจะชาร์จผ่าน wireless charging ก็ได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งทาง Humble เนี่ยเขาก็มี wireless charging ดีไซน์สวยๆ แบบนี้นะ ขายด้วยเหมือนกันก็คือดูดีไซน์ทำมาจากไม้ไผ่สีดำ ถ้าเราวางคู่กับโคมไฟ Humble ของเราเนี่ยก็สวยเลย มีที่ชาร์จ 2 ช่องรองรับ 10 วัตต์ fast charge ซึ่งสามารถชาร์จกับโทรศัพท์หรืออุปกรณ์อื่นๆ ได้เหมือนกันนะ วิธีการชาร์จง่ายๆเลยค่ะ คุณดูตรงนี้นะ ตรงนี้จะมีปุ่ม 3 ปุ่มใช่ปะพอคุณวางเข้าไปฟึบ นี่ก็จะมีไฟขึ้นมาเลย บอกสถานะแบตเตอรี่ด้วยค่ะ หลายคนอาจจะถามว่า อ้าว มีที่ชาร์จแค่ 2 อัน ร้านอาหารมีเป็น 30-40 โต๊ะ มันจะใช้งานยังไง คือต้องบอกก่อนว่าที่แจนเอามารีวิวเนี่ย มันเป็นชุดแบบชุดย่อมเล็กๆ นิดหน่อย อันนี้นะคะเขามีแบบไซส์ใหญ่ที่สามารถชาร์จได้หลาย ๆ อันพร้อม ๆ กันด้วย คุณก็สามารถเลือกใช้งานตามที่แบบคุณต้องการจะใช้เลย อีกหนึ่งความพิเศษคืออยากจะบอกว่าร้านอาหารที่บอกไปตอนต้นต้องเดินเปิดโคมไฟทุกโต๊ะใช่ป่ะ แต่ตัว Humble ทั้งหมดเนี่ยสามารถควบคุมทั้งหมดทีเดียวได้ผ่านรีโมทค่ะ คุณนะแค่ลิงก์โคมไฟทุกอย่างเข้าด้วยกันลิงก์กับรีโมทตัวนี้นะคุณกดปุ่มปุ่มเดียวโคมไฟทุกโต๊ะทำงานเลยค่ะปึ๊บแจนกดปิด ปึ๊บเปิดทุกอย่างมันเปิดเลยรีสว่างสุดเห็นไหมคะทำได้หมดเลยและนี่ก็คือรีโมทของ Humble นะคะควบคุมการทำงานไฟ Humble ทั้งหมดอยู่ภายในระยะ 10 เมตรพร้อมๆกันได้ใช้งานได้ทั้งกับ Humble One แล้วก็ Humble Two ค่ะตัวรีโมทนี้นะคะก็จะมีปุ่มปิดนะคะคุณก็กดปุ่มปิดได้เวลาเปิดให้กดที่ความสว่างไฟตรงนี้ด้วยค่ะสว่างน้อยสว่างกลางแล้วก็สว่างมากแล้วก็จะมีปุ่มแบตเตอรี่ข้างล่างสุดตรงนี้นะคะซึ่งถ้าคุณกดปุ๊บไฟแบตเตอรี่ทุกอันก็จะโชว์ดังนั้นคุณก็จะรู้เลยว่าหลอดไฟไหนเนี่ยมีแบตเหลือเท่าไหร่คุณจะได้เลือกไปชาร์จถูกค่ะก็สามารถดูได้หมดเลยโชว์สถานะแบตหมดทุกอย่างเลยค่ะ มาเข้าสู่เรื่องของราคากันบ้างนะคะ นี่ Humble One Table Light นะคะ อันนี้คือสี Special Edition จะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ ก็คือสี Silver สี Gold แล้วก็สี Dark Titanium ค่ะ ราคาจะแพงขึ้นมาหน่อยอยู่ที่ 5,490 บาท ส่วนนี้ค่ะ Humble One แบบรุ่น Marble Surface ก็คือจะเป็นแบบหินอ่อน จะมีสี White Marble แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือสี Black Marble นะคะ ราคาอยู่ที่ 4,590 บาท ส่วน Humble Two ที่แจนมีตอนนี้นะคะ เป็นสี Gold แล้วก็จะมีอีก 2 สีด้วยกันก็คือสี Silver แล้วก็สี Dark Titanium ราคาตัวนี้ 5,490 บาท และก็สุดท้ายอย่างที่บอกว่าจะสามารถ control ผ่านรีโมทได้ รีโมทอันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 390 บาท แล้วก็ Wireless Charging ที่สามารถชาร์จได้ 2 อันพร้อมกันเนี่ยจะอยู่ที่ 1,290 บาทค่ะ ถามแจนนะ เท่าที่จะลองใช้มาทั้งหมดแจนเข้าใจเลยว่ามันเป็นหลอดไฟที่ราคาค่อนข้างสูง แต่ถามว่ามันตอบโจทย์กับใครบ้างแจนรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับร้านอาหารที่แบบร้านอาหารหรูๆนิดนึง ร้านอาหารที่เขาเน้นบรรยากาศสวยอะ่ะ พอเขามีโคมไฟอย่างเงี้ยไปตั้งบนโต๊ะอาหารมันทำให้feeling ของการกินอาหารของเรามันดูดีขึ้นอะ่ะ มันทำให้เหมือนแบบเรานั่งกินอาหารแบบใต้แสงเทียน แบบแสงจันทร์ดูสวยหรูมาก อันเนี้ยก็จะเหมาะเลย แล้วพอถ้าเรามีโต๊ะเยอะๆ อย่างที่บอกไป มันสามารถ control ได้ผ่านปุ่มกดปุ่มเดียว คุณไม่ต้องมานั่งกดเปิดทีละโต๊ะเลย คุณสามารถใช้ control ผ่านรีโมทได้ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งชาร์จแบตทีละอันค่ะ สามารถวางทีเดียวแล้วก็ชาร์จแบตได้เลยอันนี้เดี๋ยวแจนจะหรี่ไฟให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ ลองหรี่ไฟหน่อยได้ปะ อันนี้คือความจริงเลยนะคะ แสงจริง ตอนนี้นะคะแจนก็ปิดไฟเรียบร้อยแล้ว จะมีแค่แสงไฟจากตัวหลอดไฟของ Humble นะคะ ปิดก่อนเลยนะ ปิด3อันพร้อมกันนะ ฟึบ นี่ปิด อ่ะ ทีนี้มาดูแสงจริงนะคะ เปิดฟึบ ระดับ1กันนะ นี่สว่างอ่อนๆ สว่างกลางๆ สว่างสุดเลยอุ้ย สวยมากอะดูดิ มันดูเหมือนหลอดไฟสมัยเก่าอะวินเทจอะแต่ว่าข้างในนี้ไม่ใช่นะ ข้างในนี้เป็น LED หมดเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูทีละอันกันว่า ตัวเนี้ยสว่างหรือเปล่า จันปิดก่อนนะ นี่นะคะ Humble 2 นะคะ อ่ะ เปิดเบาๆ ฟึบ นี่ นิดนึง ฟึบ นี่ มันก็จะสว่างเห็นปะตอนแรกที่เปิดไฟอ่ะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยสว่างเลยแต่จริงๆเนี่ยมันสว่างนะ เห็นปะค่อนข้างสว่างเลยอ่ะนี่มาดูตัว Humble One บ้างนะคะ อันนี้ละกันนะตัวนี้นะ นี่1อันดับ1นะคะทุกคน อันดับ2 3โอ้สว่างเลยนี่ตั้งไว้ที่โต๊ะสวยเลย ปิดฟึบ แบตเตอรี่โชว์ อันนี้แบตจะหมดแล้ว เมื่อกี้ที่บอกนี่คือคุณสามารถเอามาชาร์จนี้ใช่ปะพอวางฟึบ เห็นปะ ไฟก็จะขึ้นว่าชาร์จแบตอยู่ ฟึบ นี่เจนเชื่อว่านะถ้าใครได้เป็นของขวัญคงถูกใจแน่นอนเลยเพราะว่าตั้งไว้หัวเตียงคือแบบสวยเลยอะสวยมากสวยจริงๆพื้นผิวก็ดูดีหินอ่อนดูทำให้แบบดูแพงอะดูมีคลาสมีรสนิยมนะคะในการเลือกหลอดไฟ ถ้าใครสนใจสินค้าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสามารถแอดไลน์ได้ที่ @wowgadget เพื่อสอบถามสินค้าเนาะหรืออยากดูของจริงก็อย่างที่แจนบอกไปค่ะ ceestore Siam Discovery ชั้น 2 ค่ะใครชอบ gadget เจ๋งๆ แปลกๆนะคะอย่าลืมติดตามชมคลิปเรานะเดี๋ยวแจนจะคอยอัปเดตหา gadget แปลกๆมาอัปเดตทุกคนดูค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ช่อง ceemeagain ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย